สวัสดีครับ วันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเล่าข่าว QJ Motor เปิดตัว Zero A Zero Pro รถสปอร์ตไบค์ที่มาในรูปแบบของไฟฟ้าหรือ อี วี ที่พร้อมทำตลาดในเฉพาะประเทศจีนเท่านั้น QJ Motor เปิดตัว OAO Pro รถสปอร์ตไบค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่นะครับผมที่เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบสำหรับการใช้งานในเมือง ได้ออกแบบนำเสนอตัวรถที่เป็นรถมอไซค์ไฟฟ้านะครับมาเพื่อใช้งานในเมืองโดยเฉพาะซึ่งตัวรถเนี่ยเป็นรถสปอร์ตไบค์แน่นอนว่าตัวรถเนี่ยได้เอารถคอนเซปต์นะครับไปจัดแสดงโชว์ครั้งแรกที่งาน อีคมา สองพันยี่สิบสอง สำหรับตัวของ OAO Pro มาในรูปแบบของรถไฟฟ้านะครับผมที่เป็นรถสปอร์ตไบค์เนี่ยมาพร้อมกับแรงเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด ห้า กิโลวัตต์หรือประมาณ เจ็ด แรงม้านั่นเองนะครับผมมอเตอร์เนี่ยให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ สิบ กิโลวัตต์หรือว่า สิบสี่ แรงม้า ขนาดแบตเตอรี่นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง โวลต์ เก้าสิบ แอมป์ การชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถวิ่งไกลสุดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ตัวรถมีน้ำหนัก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลกรัม ความสูงจากเบาะถึงพื้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระบบเบรกมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ระบบไฟเป็นไฟ แอล อี ดี รอบคันเลยนะครับผม แผงหน้าปัดเป็น แอล ซี ดี มาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ที่ใช้งานได้สะดวกสบาย สำหรับราคาของ QJ Motor OAO Pro อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบเก้า บาท ซึ่งแน่นอนว่าโมเดลนี้จะขายแต่ในประเทศจีนเท่านั้นนะครับผมและยังไม่มีแผนที่จะออกไปจำหน่ายในต่างประเทศอีกด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับ ผมแมนไอซ์รายงาน